ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกทุกท่านนะครับ สิบหกนาฬิกานะครับ ได้เวลาเลิกงานแล้วนะทุกคนทุกท่าน ก็มีกิจกรรมใหม่มานะครับผมหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ ก็วิวัฒนาการร่างเมกาไปหลายตัวเลยนะครับ วันนี้เรามีโอกาสได้มาพบกับกิจกรรมนะครับผมที่จะทำให้เราได้ หินเมกานะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไปดูกันครับนี่ครับ เป็นคำท้าพลังจิตพิศวงนะครับผมมีซาเรมนะครับ มีเซอร์ไนท์ มียาดูรันครับ โอ้โหแล้วก็มีฟูดินเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมตอนนี้ ทุกตัวครับตอนนี้ครับ จับนะครับเจ้าอับบ้าแล้วก็วิวัฒนาการร่างเป็นฟูดินเนี่ยนะครับ ก็จะได้ไปเลย หนึ่งร้อย หินเมกาสโตนของฟูดินนะครับผม ก็เจ้ายาดูรันก็เหมือนกันครับนี่ผมจับไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ แต่เราต้องวิวัฒนาการร่างเจ้ายาด้งอีกตัวหนึ่งก่อนนะครับผมแล้วก็ไปจับเจ้า ยาดูรันอโลล่าใช่ไหมตัวนี้น่าจะเป็นอโลล่านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับผมแล้วก็เซอร์ไนท์ครับ ก็จับเจ้า ตัวเล็กนะเออมันชื่ออะไรนะครับลืมนะครับ แล้วก็มาอีโวสองร่างเลยนะครับร่างสองแล้วก็ร่างสามเลยนะครับ ก็ได้ไป ทุกกิจกรรมนะครับหนึ่งร้อยหินเมกาสโตนครับรวมรวมถึงเจ้าตัวนี้ด้วยนะซาเรมเนี่ยนะครับผม แม่แต่ดูเหมือนซาเรมเนี่ยเราจะวิวัฒนาการร่างเมกาไปหรือยังไม่ทราบนะครับ ไปดูกันดีกว่านะเพื่อนๆครับ เดี๋ยวขอลองจับเจ้า อาชานัทเนี่ยนะครับผมเจ้าที่จะวิวัฒนาการร่างเป็นเจ้าซาเลมนั่นแหละนะครับ เนี่ยครับขึ้นวิจัยแล้วแสดงว่าจับได้แล้วนะครับ <laughs> โอ้ยังครับยัง โอ้ มันให้เราจับนะนี่เรายังจับไม่ได้เลยนะเดี๋ยวดูก่อนนะ ยังจับไม่ได้เลยมันให้ขึ้น quest ผ่านได้ไงครับ ยังนะครับนี่ครับต้องจับให้ได้ก่อนนะโอ้โหขออภัยด้วยนะมาดูกันครับ เดี๋ยวเราชาตัว ไอ วี ร้อยวิวัฒนาการร่างเป็นเจ้าชาเลมแล้วเดี๋ยว อีโวเป็นเมกาเลยนะครับถ้ามีหินมากพอนะ เพราะว่าเราจะได้จากกิจกรรมนะครับหนึ่งร้อยหินเมกาสโตนเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไปหาอาชานัทกันดีกว่าครับผมทุกคนทุกท่านไปครับอาชานัทครับ อาชานันใช่ไหม อาชานันอุ้ยเราไม่มีเหรอ อาอาอาชานันอาเอ้ยผิดนะครับอาซาหรือเปล่าครับ <laughs> เดี๋ยวขออ่านชื่อใหม่ก่อน อาซานะครับอาซานันนะครับผม อาซอโซ่นะอ่านี่นะครับผม ซอโซ่นะครับเดี๋ยวจัดเรียงใหม่ก่อนนะมีห้าร้อยเก้าสิบแปดครับ นี่ครับมีห้าห้าหนึ่งครับมีห้าสองแปดครับโอ้มีหลายตัวเลยนะครับไม่รู้ว่าเรามี ไอ วี ร้อยหรือเปล่านะครับ แหมโฆษณาอย่าเพิ่งขึ้นครับตอนนี้ ถ้าจะให้ดีเราต้องไปหาร่างสองนะครับเจ้าชาเลมชาซาหรือเปล่าครับ ขอดูก่อนนะซาเลม ชาเลม ซาเลม ชาเลมนะครับ ชาเลมนี่ครับผมมีตัว ไอ วี ร้อยอยู่เหมือนกันนะครับผม โอ้โห นี่ครับ แหมก็อดไม่ได้แล้วครับ ก็คงอยากจะวิวัฒนาการร่างเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ครับ สามารถวิวัฒนาการร่างเมกาใช้แค่หิน เมกาสโตนนะครับ แค่อันเดียวเองนะ เอ้ย แค่ร้อยเดียวนะครับ ขออภัย แค่ร้อยเดียวนะ ตอนนี้ผมมีสองร้อยนะครับผม โอ้โห แต่ใจจริงๆนี่ อยาก วิวัฒนาการร่างเจ้าตัวที่มัน เป็น ไอ วี สูงๆนะครับผม เออ นะครับ จากวิวัฒนาการร่างที่มันเป็น ไอ วี สูงๆเนี่ย อย่างเจ้าตัวนี้ครับ เอ้ย ซี พี นะ ซี พี สูงๆนะ ขออภัยนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบแปด นู่นนะครับผม แค่อยากจะวิวัฒนาการร่างเจ้าพวกนี้เหลือเกินนะ โอ้ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอา เรา อีโว ให้เพื่อนๆรับชมก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่ามัน อ่า จะได้นะครับ quest ที่ผ่านไปแล้วนี่นะครับ ผ่านเพียบเลยครับ แล้วก็ จะทำให้เราได้หิน Mega Stone มา ก็คือเจ้า ชาเลมเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ เราผ่าน quest ปั๊บ อีโว ได้เลยนะ เพราะว่ามันใช้แค่ร้อย Mega Stone นะครับ หินเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ ใช้แค่ร้อยเดียวนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดู quest กันก่อนนะ เดี๋ยวกลับมา อีโว ร่าง Mega กันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ หนึ่งพัน Stardust นะครับผม แล้วก็ หนึ่งพัน เอ็กซ์ พี แล้วก็อีก หนึ่งร้อย หินนะครับ Mega Stone ของเจ้า ชาเรมเลยนะครับ นี่ครับ รับไปครับ แล้วตัวอื่นก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ เพื่อนๆไปดูกันครับว่าเจ้าชาเรมของเราเนี่ยนะครับ จะ เท่ขนาดไหนครับ ชาเรมขอเป็นตัวนี้แล้วกันครับ ตัวที่เป็น ไอ วี ร้อยนะครับ เพื่อนๆครับ วิวัฒนาการร่างเมกาใช้หินเพียงแค่ หนึ่งร้อย หินเมกาสโตนจักไปครับ ดูว่าจะสวยขนาดไหนนะ แหม อารมณ์เหมือนนักเต้นอินเดียเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห อีกหนึ่งตัวใหม่ใน Pokédex ครับ เจ้าเมกาชาเรมนะครับผม โอ้โห อย่างเท่ครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับผม สองพันหกสิบเจ็ด นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผม ตัวอื่นอาจจะได้สูงกว่านี้นะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เท่ไม่เบาเลยนะครับผม เอาละครับ ขอเปลี่ยนนะเจ้า อ่า โอ้โห นี่ก็จะได้หินเมกาสโตนเพิ่มอีกตั้ง ยี่สิบห้า ก้อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเดินครบ ห้า กิโลเมตรครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะ อ่า เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน สลับคู่หูไปใช้เจ้าเมกาซาเรมกันนะครับผม ชาเลมนะครับผม <laughs> เมกาชาเรมนะครับผม โอ้โหเอาละครับเดี๋ยวให้เบอร์รี่แล้วไปเดินกันครับ เอาละครับเพื่อนๆครับมาแล้วครับเมกาชาเรมอยู่ไหนแล้วเนี่ยโอ้ตัวเล็กจังครับ โอ้โหเมกาชาเรมของเราเอามาเดินเป็น buddy นะครับผมอ่าขออนุญาตหมุนเสากันแล้วกันจิ้มผิดนะจะจิ้มที่เจ้าชาเรมนะ พอดีว่าผมยืนอยู่ตรงเสาพอดีนะครับมันก็เลยเนี่ยครับ นี่ครับโอ้โหอย่างเท่ครับน่ารักมากนะครับผม <laughs> ตัวนี้ อารมณ์เหมือนนักเต้นระบำของอินเดียอินเดียเลยนะครับผมโอ้โหโอ้เท่ไม่หยอกเลยครับนี่ครับ โอ้โหเอาละครับผมอีกหนึ่งตัวใหม่ใน Pokédex ครับขอลาไปแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับกับเจ้าเมกาชาเรมเดี๋ยวเรามีตัวใหม่ๆมาแล้วเราจะมา โชว์ให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม